พระชลพิญญา พระบัวเหียวไม่อยากจะเชื่อเรื่องที่นายสมชายเล่า แต่คนเล่าอยากให้ท่านเชื่อ จึงต้องนิมนต์ให้ไปพิสูจน์ บังเอิญภิกษุเชื้อสายยวนมีข้อข้องใจสงสัยที่จะเรียนถามท่านพระครูอยู่แล้ว จึงตกลงปรงใจที่จะไปพบพระอุปัชฌายาจารย์ของท่าน เฝ้ากุฏิไว้นะ อย่าเพิ่งหลับล่ะ ท่านสั่งนายสมชาย แล้วออกเดินพรางกำหนดขวาซ้าย ขวาซ้าย ไปยังกุฏิท่านเจ้าอาวาส ครั้นถึงก็ได้กลิ่นเหม็นเน่า คล้าย